ที่จังหวัดนครสวรรค์เจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เมืองนครสวรรค์ได้ร่วมกับมหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์จัดทำหุ่นยมบาลขึ้นมาติดตั้งเอาไว้ที่บริเวณสี่แยกเดชาติวงศ์เพื่อช่วยกวดขันวินัยจราจรของผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์ที่ไม่สวมหมวกนิรภัยซึ่งเป็นหนึ่งในแผนรับมือการเดินทางในช่วงเทศกาลปีใหม่ช่วยลดอุบัติเหตุและหุ่นตัวนี้ยังใช้ระบบ AI มาช่วยเพิ่มการประมวลผลของเซ็นเซอร์ในการตรวจจับภาพผู้ที่ขับขี่รถจักรยานยนต์และไม่สวมหมวกนิรภัยโดยเฉพาะเมื่อกล้องตรวจพบผู้กระทำผิดจราจรจะมีเสียงพูดเตือนผ่านลำโพงขยายเสียงทันทีสำหรับหุ่นยมบาลทำจากไฟเบอร์ขนาดความสูง 2 เมตรชื่อว่าหุ่นยมบาลเตือนภัยชวนใส่หมวกกันน็อกพร้อมติดตั้งกล้องวงจรปิดและลำโพงขยายเสียงด้านพันตำรวจโทอัครพันธ์บัวสำลีรองผู้กำกับการจราจรสภ.เมืองนครสวรรค์เผยว่านอกจากจะมีหุ่นตัวนี้มาช่วยเรื่องของการจราจรแล้วทางตำรวจยังอยู่ประจำตามจุดแยกต่างๆเพื่ออำนวยความสะดวกด้านการจราจรตลอด 24 ชั่วโมงและอยากแนะนำประชาชนควรใช้เส้นทางเลี่ยงเมืองนครสวรรค์
ยมบาลเตือนภัยสวมหมวกนิรภัยกันเถอะเนี่ยสำหรับตำรวจภูธรจังหวัดนครสวรรค์และสภ.เมืองนครสวรรค์เนี่ยได้ร่วมกันคิดค้นเพื่อจะประชาสัมพันธ์ให้ผู้ใช้รถจักรยานยนต์เนี่ยสวมหมวกนิรภัยกัน เพราะว่าทางเจ้าที่เนี่ยได้กวดขันเรื่องวินัยจราจรมาเยอะแล้วครับ แต่ว่าจากผลตอบรับเนี่ยก็มีกระแสตีกลับมาเรื่องตำรวจจับเพื่อรับเงินค่าปรับ ทางเราเนี่ยก็เลยคิดโครงการนี้ขึ้นมาเพื่อว่าอยากจะประชาสัมพันธ์ แต่ว่าการประชาสัมพันธ์ของเราเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยเราใช้ป้ายเตือนประชาสัมพันธ์ ซึ่งประชาชนเนี่ยไม่ค่อยให้ความสนใจกันเท่าไหร่ เราก็เลยคิดค้นมาว่าเราจะใช้หุ่น เพื่อประชาสัมพันธ์ให้กับประชาชนผู้ใช้รถจักรยานยนต์เนี่ยสวมใส่หมวกนิรภัย หุ่นเนี่ยครับจะสามารถเราเขียนโปรแกรมขึ้นมาเพื่อให้จับรถจักรยานยนต์ผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์เนี่ยที่ไม่สวมใส่หมวกนิรภัยเนี่ยจับมาแล้วก็จะประมวลผลออกมาเป็นเสียง ถ้าสมมุติว่าประชาชนเนี่ยที่ใช้รถจักรยานยนต์เนี่ยไม่สวมหมวกนิรภัยเนี่ยเจ้าหุ่นเนี่ยก็จะเตือนมาว่าขอให้สวมใส่หมวกนิรภัย แต่ถ้าสมมุติว่าใส่หมวกนิรภัยกันครบทุกคนในภาพบนกล้องวงจรปิดที่หุ่นจับได้ ทางหุ่นเนี่ยก็จะชมและขอให้เดินทางปลอดภัยครับ